สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูนะครับ สินค้ารุ่น Beam Bar นะครับ แปด in หนึ่ง RGB นะครับ อ่านี้ผมมาเซตระบบให้ดูนะครับ อ่าเนี่ยครับอ่า ติดต่อสอบถามได้ทาง Facebook ครับ Boss Laser Pub นะครับ แล้วก็แอดมาทาง ไอ ดี Line นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ หก สี่ นะครับ